Mit Heikon gehen.
ไฮคอนคืออะไรเพื่อนรู้ไหมเมื่อกี้เนี่ย ห้างไฮโซ เธออย่าไปร้านนั้นนะ เพลวไปห้างอยู่เนาะ ได้บัตรมาขนาดนี้ใช่ไหม ไปช้อปปิ้งเพื่อนจะไหนมันไปช้อปปิ้ง บ๊ายบาย สวัสดีนะคะเพื่อนๆจ๋าน้องบีเพิ่งกลับจากช้อปปิ้งนะคะเพื่อนเจ้านายให้เราไปช้อปปิ้ง เดี๋ยวจะทำสลัดกินนะเพื่อน ให้พี่บีไปช้อปปิ้งนะนินทานางก่อนนะเพื่อน <laughs> มีการบอกบีนะให้บีไปช็อปแต่ว่า มีการบอกบีว่าอย่าเข้าห้างนี้นะ หวังว่าคงไม่เข้าห้างนี้นะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เขาเข็ดใช่ไหมเขาเข็ดเพื่อนๆนี่แหละสำหรับดาเขาจะเข็ดเนาะเวลาบีทำอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเข็ดบีมากเลยก็ให้อิสระเราใช่ไหมบอกว่า เธออย่าทำแต่งานไปช้อปปิ้งมากแล้วก็ให้การ์ดเรามาให้เราบีก็บอกให้เราใช้เท่าไหร่ตามใจไม่บอกเรานะแล้วแต่เธอฉันจะไปรู้เหรอว่าเธออยากได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมอีนี่ก็รูดนะ <laughs> รูดแล้วสบายใจ เหมือนตอนนั้นมีอยู่ครั้งหนึ่งแบบ บีไปแล้วบีหมดหลายพันเพื่อนบีเป็นคนที่แบบเป็นโรคจิตชนิดหนึ่งเวลาที่บีจะซื้อ รองเท้าอย่างเงี้ยบีก็จะเลือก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 มาแล้วบีก็ตั้งไว้นี่บีเป็นคนที่แบบว่า จะตัดสินใจเอาต้องเอาคู่เดียวเอาไม่ได้ตัดสินใจไม่ได้เลือกมาตั้ง5คู่อย่างเงี้ยตั้งดูว่าจะเอาอันไหนบีตัดสินใจไม่ได้บีก็หอบมาทั้ง5คู่ใช่ไหม กระเป๋าอย่างเงี้ย บีก็เดินหยิบหยิบมาเงี้ยถึงเวลาบีจะหยิบบีจะเลือก1ใบจะกลับบ้านบีก็ไม่เลือกบีก็เอาแม่งหมดมาแล้ว แล้วมีครั้งหนึ่งบีไปรูดหมดไปหลายพันเลยว่าจะเข็ดมากเลยแล้วเวลาเขาก็บอกบีเองเนาะว่าแบบ เธอต้องไปข้างนอกมั่งนะอะไรอย่างเงี้ยไม่ให้นั่งทำแต่งานอะไรอย่างเงี้ยวันนี้อีกแล้ว บีก็ไปรูดลงเยอะแยะ ไม่บอกเท่าไหร่นานๆทีอยากให้เราเองเนาะเงินเดือนทำงานเงินเดือนไม่ให้ ก็ต้องทำแบบนี้ใช่ไหมเพื่อนก็ไปรูดอุตลุดเลยทำสลัดเพื่อนเดี๋ยวไปทำสลัดกัน เดินช้อปปิ้งเหนื่อยเพื่อนกินสลัด นี่ กินผักกินหญ้าจะได้ผอมนะจ้าน้องบีคนงาม เวลาไปช้อปปิ้งเพื่อน แฟนบีเขาจะไม่ไปผู้หญิงเนาะเลือกของเขาก็ ไปเลยไปเถอะไปคนเดียวสบายเรา วี มีอะไรก็โยนลงไปนะจ๊ะทุกคนนี่ ready บีไม่ได้ไปห้างแบบนานมากนะเพื่อนนานแล้วบีไม่เคยไปห้างตั้งแต่โรคไอ้นี่เลย บีเพิ่งไปนะ ไปเราก็ซื้อให้มันสะใจนะ ผู้ปกครองอนุญาต <laughs> ไม่ใช่ตังเราเราก็ใช้ ถ้าตังเราเราก็ไม่ใช้ขนาดนั้น <laughs> ไม่ใช่ตัง นิสัยดีมาก ทูน่านะคะเพื่อน ทูน่าลงไปเชีย ไม่ใส่เยอะเดี๋ยวจะกินไม่หมด ใส่ครึ่งเดียวพอ เทน้ำสลัดลงไป ขอตัวไปกินก่อนนะคะเพื่อนๆหมุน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  เขาบอกว่ารีวิวของกินให้หมุนจานใช่ไหม <laughs> ขอตัวไปกินก่อนนะคะเพื่อนๆขอบคุณพี่ๆเพื่อนทุกคนที่ให้กำลังใจบีบีนะคะ ขอไปนั่งกินก่อนถามเพื่อน ไปเดินช้อปปิ้งมันเหนื่อยมาก กินจะได้มีแรง ไปเลยจ้า